ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมเราก็อยู่กันในเกม Last Epoch เหมือนเดิม โดยคลิปนี้เป็นคลิป พาลง dungeon Soulfire Bastion นะครับผมเป็น dungeon สุดท้ายละเพราะผมทำไปครบละ2 dungeon ละตอนนี้เป็น dungeon สุดท้ายเป็น dungeon ไฟแหละไปมาถึงก็จะอยู่ มันอยู่ตรงนี้นะครับผม Imperial Era นะนี่เห็นไหม ปึ๊ก อยู่แถวเนี้ย Lake เลียด ตรงนี้ครับผม Soulfire Bastion ก็ warp มาก็จะอยู่ตรงนี้ ก็กดเข้าดันเลยครับผม ใช้กุญแจหนึ่งกุญแจ เหมือนเดิมครับผมผมทำคลิปเดี๋ยวผมจะลงแบบง่ายสุดเลยเราจะได้วิ่งไปไวๆกันเนาะ Enter เลยครับผม ความสามารถของ dungeon นี้คือเขาจะให้โล่กับเรามาเห็นไหมเห็นไหมเห็นโล่ไหม ซึ่งโล่นี้สามารถกดสลับได้ว่าคุณจะใช้โล่ necrotic หรือว่าโล่ไฟ สลับได้2อย่าง คือ monster มันมี monster ที่โจมตี necrotic กับโจมตีไฟครับผมแล้วพื้นก็มีไฟด้วยเพราะฉะนั้น ผมจะใส่โล่ไฟแล้วกัน ใส่โล่ไฟเฮ้ยเดินไปไวๆเลยนะ ก็เหมือนเดิมครับผมเดินทางเพื่อหาทางไปชั้นต่อไป อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปเลยนี่เพิ่งจะเริ่มเข้าไปเมื่อกี้คือน้ำจิ้ม ไปก็เดินไปเรื่อยครับผมหาทางไป ระวังนะผมดันเนี้ยผมตายบ่อยเพราะว่า เนี่ยทางมันแคบแล้วมันปล่อยพลังอย่างเงี้ยมันหลบไม่ได้ครับผม ดันหนังหมาผมบอกเลย ไปทางโน้นเฉย คือคุณเห็นว่า มัน เหมือนจะง่ายนะแต่พอเลเวลสูงๆมันแล้วแต่บิวด้วยครับผมตัวผมมันกากเองแหละ มันโดนแล้วมันตายอ่ะ monster มันโหดก็จริงแต่พอมันตายพอตายแล้วมัน ตายแล้วคือจบนะ นี่ถ้าสีเขียวๆมาเราก็ต้องเปลี่ยนไปใช้เกาะนี้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพวกนี้ยิง necrotic ครับผม ดูจากสีของ monster ได้ นี่คือเห็นชิวๆนี่เราเลือกแบบผมเลือกแบบเลเวลน้อยมานะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกันเร็วๆ ไหนวะ ไอ้เหี้ยแสงสว่าง คือแสงสว่างขนาดนี้มาเป็นเส้นขนาดนี้ใครมันจะหยุด ใครจะมันจะไม่หยุดนะมันก็ต้องดูซะหน่อยใช่ไหม นี่ไม่ใช่ นั่นก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ โอ้ ผมว่าเรามาผิดทาง นี่ครับผมไปห้องต่อไป แล้วก็ลืมอธิบายเลยว่า ถ้าเราฆ่า monster เราจะได้ค่า soul ด้วยนะครับผมซึ่งสิ่งสำคัญของ dungeon นี้คือหลังจากฆ่าบอสเสร็จ เราจะพบกับร้านค้าสุ่ม item ซึ่งร้านค้านี้เขาจะ item ค่อนข้างดีเป็น item แบบ item exotic อะไรอย่างเงี้ย exotic ใช่ไหมวะไม่ใช่ exotic สิ exalt ครับผม exalt exalt ซึ่งเขาจะใช้ค่า soul ในการสุ่มนะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องฆ่า monster ด้วยนะไม่ใช่มาเดินดุ่มๆแบบผมเงี้ย เดี๋ยวคุณไม่มีตังค์ไปสุ่มนะครับผม ไป นี่ไอตัวเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วหลบไม่ได้โดนพวกเดียวหลับเลยนะผมบอกเลยนะ ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ ทางตัน เก็บซะหน่อย ตันหมด ทางโน้นดีกว่าทางนี้ไม่รุ่งผมว่าเนี่ยสีเขียวนี่เราก็ต้องใช้โล่อันนี้ ถ้าไฟก็ใช้โล่ไฟไป แค่นี้ครับผม ไหนเว้ย เอ้ยนี่เปล่านี่เปล่า โอ้ย โอ้ติดกระโดดติดกระโดดติด โอ้กระโดดติด เจอแล้วครับผมห้องบอส ไปลุย บอสไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราลงระดับง่าย คือจะลงให้ดูพวก เงื่อนไขอะไรต่างๆเนาะคุณก็ทำตามเลย นี่เขาบอกห้องบอสไปเข้า โอ้
Come to play with fire?
ร้อย
The fire
ได้แหวนมาหนึ่งดอกไอ้จ้า
rises.
แหวนไฟอ่ะ ไม่ได้เล่นอ่ะ ไปแล้วก็ ทางไหนทางนี้ เขาจะไปดูเห็นไหมมีสัญลักษณ์ขึ้นมา
Hey,
มันคือร้านค้าครับผม
fantastic work.
โซแกมเบิลนะร้านค้า
Formosus will plaster with delight when I give him my report.
สุ่มวิญญาณ นี่เราก็เลือกเลยมี
Now about those soul embers.
อาวุธ ชุดเกราะเครื่องป้องกันเอ้ย
Care to let me see your haul,
เครื่องประดับนะผมเดี๋ยวผมขอ
friend?
จัดตัวนี้ก่อนมันใช้แค่40เองเห็นไหมเนี่ย เราซื้อไปตึ้ง โอ้ rare item ทุเรศมาก ปึ้ง Rare item โอ้ดูเลดว่ะ
Hmm.
เราแล้วผมได้ Exalt หมดเลยเนี่ย Unique ครับผมเนี่ย
Oh, lucky you.
ไอ้ยามี Legendary Potential ด้วยครับผม เดี๋ยวขอดูหน่อยนะธนูอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยเนี่ยธนูป่าหรอวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้มันเป็นสายยิงเนี่ย multi-shot ครับผม เก็บกัน ขายได้ป่ะไม่รู้ <coughs> ไม่ได้หรอกมั้งไป ซองธนู rare item ครับ
Hmm.
ตอนนี้ไม่เอาต่อไปเอาเสื้อครับผม เอาเสื้อรองเท้าสิ rare
Hmm.
หมวกสิ อยู่นี่ครับผม
Embers well spent.
อ่ะไปที่ relic กันบ้าง set item
Well spent.
อีกอันสิ rare
Mm-hmm.
แหวน เอ็กซอครับผม
Well spent.
ไหนวะ นี่เหรอ นี่เหรอ ไม่ใช่นี่นี่ เฮ้ยอันนี้ดีป่ะ อันนี้เป็นแหวนสายหน้าไม้นะครับผมขายได้นะเพราะว่าหน้าไม้อะ สายหน้าไม้มันจะต้องการ-4 throwing attack mana cost ครับผมเพื่อที่จะให้เวลาใช้หน้าไม้อะมันไม่ใช้ mana เนาะ เฮ้ยจัดมาเด็ด โอ้ เพราะว่าพอเรามีไอ้-4ไอ้-4 mana เนี่ย ไอ้ skill อื่นอะเราไปรีเอาได้ไง นี่ขายได้เชื่อผม ก็จัดไปอีกโอ้โหมันแพงว่ะสร้อยเชื่อกบกด แหวนก็แพง ช่างมัน จัดแหวนอีกสักดอกมาสิ แลครับผมถุย
Nice one.
ดอกสุดท้าย โอ้เหลือ60ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย
Nice one.
nice one อะไรมึงเอาอะไรให้กูหูมือ ไปครับผมหมดละตังค์เอ็กซอครับผมมา
Yeah, lucky you.
Physical Resist ไม่ได้สรุปได้แหวนนั่นเดียวเนี่ยเดี๋ยวที่ใช้ได้เนี่ยเนาะ หมวกนี่ยูนิคมันก็ไม่ใช่สายเราเนี่ยได้แหวนนี่มา คือไอ้อะไรอะไอ้หน้าไม้ skill หน้าไม้เนี่ย เนี่ย ใช้ ไม่ใช่ skill หน้าไม้นี่ skill นี้ ใช้ mana 19คือเราจะต้องลบลบลบจนมันเหลือ0เนี่ยนึกออกไหม พอมันเหลือ0เนี่ย เราก็จะใช้ skill ได้รัวๆครับผม ไปก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับผมกับ ร้านค้าสุ่ม ร้านวิญญาณ ร้านโซเคเบิลนะครับผมกับ dungeon สุดท้ายก็คือ dungeon โซไฟนะผมโซไฟไปลองเล่นกันผมนะสำหรับใครที่ลองผมว่าดีนะ dungeon นี้กับ dungeon ทำของแดงอ่ะ ส่วนไอ้ไลเลสันไร้สาระ ก็จบแล้วสำหรับคลิป dungeon ทั้ง 3 คลิปเนาะยังไงไปใครติดตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามได้ครับผมยังไงขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ